Tulla tulla. Siellä Mirva. Otta vaan. Otta vaan.
Otetaan ensin.
Joo. พี่สาวบอกชิมก่อนนะ ต้องนั่งแล้วจ้าดู ไม่ไหว
โอเค โอ้ ใหญ่มาก โอ้สุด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  เราต้องเลือกเอาเฉพาะลูกใหญ่ๆนี่ เห็นไหม โอ้ เยอะมากอืม ดู โอ้โห เบลอเลย โอ้ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ เก็บบลูเบอร์รี่พุ่มจ้ะ บีพาทุกคนมาเก็บบลูเบอร์รี่พุ่มวันนี้นะคือแบบ เยอะมากๆแล้วก็จะมีลูกที่แบบว่ามันกำลังจะสุกอะทุกคนเออเยอะมากๆเลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอชิมก่อนอันนี้น่าจะชิมเป็น เป็น ลูกที่ยี่สิบแล้วล่ะ อืม อืม มันมีความสุก มากแล้วก็หอมไอ้ที่สุกอืมขอไป ไอ้ที่สุกก็สุกจัด ไอ้ที่ยังไม่สุกก็ยังไม่สุกเลยก็มีอืม แต่ถ้ายังสุกไม่จัดอย่างเงี้ยมันก็จะออกแบบว่าอมเปรี้ยวนิดนึงแต่ถ้าสุกจัดแบบลูกเนี้ยก็คือจะหวาน อืม อืม หวานแบบไม่มีรสเปรี้ยวเลยคือหวาน หวานเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่ามันสุกจัดๆเนี่ยก็คือจะหวานจืดไปเลย อืม มีกลิ่นคล้ายๆแบบ หอมดอกมะลิอะทุกคนเออนั่นน่ะเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปเก็บอืมข้างในหน่อยนึง ตอนนี้พี่สาวพี่ติ๊ก พี่สาวพี่ติ๊ก เอามาสองถังจ้า มาสองถัง ป่ะ เนี่ยมันเดินผ่านมันก็แอบแอบที่จะอดที่จะเก็บไม่ได้ทุกคนดู ดูค่ะ โอ้ไหนล่ะ โอ้ดูดูพุ่มนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะยกให้ดูซิพุ่มนี้เดี๋ยว ยังไงยังไงเนี่ยเราโอ้โหดู อ๋อแดดมองไม่เห็นอีกโอ้ย นู่นนู่นข้างในนู่น เลือกเอาเฉพาะลูกใหญ่ๆคือแบบบีจะไปกินกับโยเกิร์ตอืมพี่สาวก็เลือกลูกใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวจะไป เอาไปโบะหน้าเค้กอะทุกคนเขาชอบทำเค้กใช่ไหมฝรั่งอะ อืม เอาไปโบะหน้าเค้กเขาบอกเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเอาเข้า ช่องแข็งค่ะเวลาออกมาทำเค้กก็คือแบบว่าแปะๆโบะข้างบนข้างหน้า หน้าเค้กก็จะสวยมาก อืม อันนี้ลืมบอกไปเขา เรามาเก็บแบบนี้เราจ่ายตังค์นะคะ สิบเอ็ด ยูโรต่อกิโล ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วก่อนหน้านู้น สิบ ยูโร แต่ก็แค่หนึ่งยูโรเนาะ ขึ้นแค่หนึ่งยูโร อืม เมื่อกี้เจ้าของสวนมาทักทาย อ้าวเธอมาแล้วเหรอ เพราะเมื่อวานบีโทรมาไง ถามว่าบลูเบอร์รี่พุ่มสุกหรือยัง เขาบอกสุกแล้วเธอมาเลยมาเลย <laughs> นั่นหมายถึงว่า พอบีมาแบบนี้ใช่ไหมบีมากับพี่สาวงี้ ที่ทำงานหาที่ทำงานหลายคนบอกบีไปดูก่อนเลย ถ้าสมมติว่ามันสุกก็คือเขาก็จะตามมาเออ หมอหมอก็จะตามมา บอกว่าเออยังไม่ได้ไปดูเลยปีเนี้ยบอกบีถ้าสุกแล้วส่งข่าวด้วย ก็นั่นนะเดี๋ยวจะเอาไปที่ทำงานด้วยนิดนึงพรุ่งนี้ เอาไปล่อตาล่อใจไป อืม บางต้นก็แบบจืดเลยทุกคน จืดไม่รู้โอ้ยยังไม่ได้ทานเลยดูร่วงหมดแล้ว อืม นี่น่าจะเพิ่งจะฟูเพิ่งฟู เพิ่งจะเริ่มสุก ตอนแรกๆมึงเนี่ยใหม่ๆนะ คือแบบเพราะว่ามันยังแบบมีไอเนี่ยเยอะอยู่เลยไอ้ลูกเล็กๆอะ เอ้ยลูกดิบอะทุกคนเอาถ่ายไปด้วยพูดไม่รู้เรื่องอีก ลูกดิบๆอะยังเยอะเลย อืม ไปดูจากไอเนี่ยเห็นไหม มันมีลูกสุกไม่กี่ลูกโอ้ตรงต้นนี้จืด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  จืดไม่ไหว หลายคนบอกว่าที่เมืองไทยซื้อมาแล้วก็เปรี้ยวใช่ไหมคะ มันสุกจัดเออมันน่าจะสุกจัดแต่อาจจะเป็นเพราะบางพันธุ์ไหมทุกคนอืม บางพันธุ์ไหม ต้องดูดีๆ พันธุ์เขานำเข้ามาจากไหนอืม อืม อืมเอ้าไม่เปรี้ยว อืม เดินกินก็คุ้มแล้วเนี่ย ดู ทุกคนอืมฮักฮัก ดูกิ่งนี้จ้ะ ดูสิจ้ะกิ่งเนี้ย ยกให้ดูแต่คือแบบมันยังไม่สุกดูค่ะ โอ้โห เอาแดดส่อง ทุกคนดู ทำไมมันโพดโพขนาดนี้ล่ะเนาะ อืม เดี๋ยวส่องลูกนี้ก่อน หลายคนอยากจะล้วงมือเข้ามาแล้วตอนนี้ <laughs> พี่บีกินด้วยมาจ้ามาจ้า นี่อืมโอ้ยไม่รู้จะเอาลูกไหน อืมนี่ โอ้ทุกคน อืม อืมตอนแรกว่าจะเข้าซอยนี้เข้าได้ไหมล่ะ เข้าได้ไหมล่ะอะ โอ้โหเดี๋ยวนะอะไรล่ะตรงเนี้ยโอ้โหเกินเบอร์ ดูค่ะ สวยเนาะ ทุกคนสวยมากเลย อาชิมมันนี้ก่อนสิอืม นี่เลือกลูกใหญ่ๆดีนะคะไอ้บลูเบอร์รี่พุ่มเนี่ยบีชอบที่ว่าเวลาเราเก็บอย่างเงี้ย มือไม่ดำแล้วก็ปากก็ไม่ดำเวลากิน แต่ถ้าเป็นบลูเบอร์รี่ป่า โอ้ ดำปากดำ อย่าไปบอกใครว่ายังไม่ได้ชิม หมายถึงว่าคือปากดำอ่ะมันบ่งบอกได้ไง อุ้ยตอนนี้เปรี้ยวโอ้เอามาไว้ อืม ลองชิมต้นนี้สิอ๋อต้นนี้จะเป็นพันธุ์ลูกเล็กกว่านะคะ ดูเดี๋ยวให้ดูลูกเล็กกว่านิดนึง นี่ เห็นไหม อันนี้คือพันธุ์ลูกใหญ่นี่เดี๋ยวดู ใหญ่กับเล็กนี่เห็นไหมนะคะ เนี่ยจะมีความแตกต่างเห็นไหมใหญ่กับเล็กนี่ เดี๋ยวชิมลูกเล็กก่อน อืมว่าแล้ว ดูจากสีก็รู้ สีเขาจะแบบว่าเป็น เป็นน้ำเงิน ขาวขุ่นๆนะทุกคนน้ำเงินขุ่นๆบีว่าไงล่ะ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดู นะคะ อืม เนี่ย เห็นไหม หวานมากเลยแล้วก็ลูกเล็กกว่าแต่ว่าไม่มีปัญหา ถึงจะลูกเล็กกว่าแต่คือแบบอร่อยอร่อยมากอะ่ะ อืมอันนี้คือหวานกลมกล่อมแบบมีรสชาติ ของป่าก็จะเปรี้ยวกว่านี้หน่อยหนึ่ง อุ้ยอันนี้อันนี้น่าอร่อยกว่าของป่าเนี่ย ปกติแล้วอะเราอะจะชอบแบบของป่า มันจะกลมกล่อมแบบพอดีเป๊ะคือถ้ามันสุกจริงๆอะนะอืม อันนี้ก็แบบว่า คล้ายๆกันเลยอะหอมอร่อยอะ หอมอร่อยอะนี่ อืมอืม เดี๋ยวขอ อืม เกลี้ยงเข้าปากอืมเรื่องนี้ดีอ่ะอันนี้ต้องเก็บให้หมดเนี่ย แล้วก็ดู ดูรวงข้างในสิจ๊ะดู อู้ดูค่ะอืม อาจารย์เก็บเลย นะไม่ต้องไอ้นี่มากเลยมันร่วงออกมาเนี่ยนะ แสดงว่าสุกจัด โอ้ตอนนี้ร้อนมาก อู้ ไปพี่สาวเอายังอยู่ที่เดิม <laughs> มันเยอะมากไงทุกคนเยอะสุดๆเลยอะ ทุกคนดูเยอะมากเลยแต่ถึงจะเยอะยังไงเชื่อไหมว่าบีจะพาบีจะอยากพาทุกคนเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในซึ่งตอนเนี้ยเข้าไปข้างในตรงเนี้ยเห็นไหมที่มันลูกใหญ่ๆอะที่คนไม่เคยเข้ามาเลยอะ แต่ว่าปัญหาคือว่า กิ่งเนี้ยกิ่งเนี้ยมันเป็นของต้นไหน <laughs> เพราะว่าถ้าสมมติว่าบีเดินไปตามทางแบบเนี้ยทุกคนมันก็จะอาจจะหักได้อะเนี่ย ดูค่ะ บีไม่รู้ว่าต้องต้องทำยังไงคืออยากจะเดินเข้าไปอะ น่ะ ไหนดูตรง อ๋อมันกิ่งต้นนู้นนู่นน่ะบีอยากเดินเข้าไปตรงนู้นน่ะ มันไม่ได้อะมันไม่ได้ อ่ะพี่สาวมาละ เจอต้นอร่อยละดู ดูต้นนี้ เนี่ยแหละจะเก็บอันนี้แหละ เก็บให้ไวร้อนมากตอนเนี้ยร้อนสุดๆ เก็บจนเมื่อยทุกคน เก็บจนเมื่อยดู เยอะมากอ่ะ นี่เพิ่งเริ่มต้นนะเนี่ย คือแบบ แต่บางลูกอ่ะ คือแบบเละอ่ะ ดูมือบี นี่ใส่ถุงมือดีนะเนี่ย บางลูกแบบเละติดมือไปเลยจ้ะ งง ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ปีเนี้ย สุกเร็ว แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เยอะ เยอะเกินนี่ จริงๆมันจะมีอีกสวนหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ บีเคยไปมาละ แต่ตรงนั้นคือระเบียบจัดมาก ระเบียบจัด แต่ตรงนี้คือแบบว่า แค่บอกเขาเราก็แค่ชั่ง ชั่งอ่าถัง เออว่าถังเราหนักเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นชั่งทั้งถังใช่ไหมล่ะ อย่างถังบีอย่างเงี้ย ร้อยห้าสิบกรัม เออ พอเราเอาไปบวกกับผลไม้อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เออ ได้ลบออก เออ ลบ ลบน้ำหนักถังเราออกอะไรอย่างงี้ อืม เดี๋ยวไปดูข้างหน้า นี่ อู้เยอะเกินเนี่ย ชิมก่อน ชิมก่อนเก็บอ่ะ อืม โอ้โห อืม หวานแบบไม่มีอะไรกัน ดู หวานมาก หวานมาก อืม เอ่อ ตรงนู้นน่ะเคยไปแล้วมันไม่ต้นสูงแบบเนี้ยทุกคน มันจะเป็นต้นต่ำๆเหมือนกับไอ้ต้นที่บ้านบีอะ ต้นต่ำๆต้นที่สามอะ แบบนั้นเลย ทั้งแปลงเลยจ้ะ เป็นแบบนั้นน่ะ แต่คือเขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งนะทุกคน เก้าอี้แบบเล็กๆอะ ที่นี่ต้นสูงเขาก็มีเก้าอี้แบบสูงให้นั่ง เดี๋ยวจะพาไปนั่ง ตอนนี้คือแบบไม่ไหวละ เมื่อยจริงๆทุกคน เมื่อยเมื่อย เพลียเนาะ เพิ่งทำงานมา ทำงานก็นั่งทั้งวันก็เลยเพลีย <laughs> โอ้โห ทุกคนดู ใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่มากดู ชิม อืม นี่คือ รสชาติที่ควรจะเป็น แต่ละต้นเนี่ย มันน่าจะเป็นพันธุ์เดียวกัน แต่บางทีนะทุกคนถึงจะเป็นพันธุ์เดียวกัน แต่ถ้าเขาไม่โดนแดด เขาไม่ได้รับแดดเพียงพอเนี่ย มันก็จะเปรี้ยว ต้นนั้นก็จะเปรี้ยว อืม อืม อันนี้ อู้ อันนี้เปรี้ยว โห เมื่อกี้หวานมาก กลมกล่อมมาก นี่จากรวงเดียวกันนะเนี่ย อืม เนี่ย ฟิน ฟินมาก ทุกคนเยอะจะไม่รู้จะบอกว่าเยอะยังไง ดูจ้ะ อุ้ย เดี๋ยว ทุกคนดูสิข้างหน้า โอ้โห เยอะมากเลยอะดู เยอะ เยอะดูค่ะ ดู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  อยู่ข้างหน้านี่ โอ้โห ซูมให้ดู ตอนนี้คือแบบว่าหมดแรงเก็บ หมดแรงเก็บ แล้วเนี่ยที่อยู่ข้างหน้านี่ ดู ดูข้างหน้านี่ ดูค่ะ เต็ม เดินไปต่อไม่ได้แล้วอะอืม เนี่ยถึงบอกไงมีบลูเบอร์รี่อะสักประมาณสองสามต้นเนี่ยคือพอ คือไม่ต้องมีเยอะเลยทุกคน แล้วมันก็ได้กินตลอดอะเนาะ เนี่ยดูลูกเบลอเนี่ยบีเลือกเอาลูกเฉพาะอย่างเงี้ย <laughs> เออ แล้วก็จะชิมก่อนด้วยนะ เนี่ยค่ะเลือกเอาเฉพาะข้างบนอย่างเงี้ยเห็นไหม ตรงหนึ่งรวงใช่ไหมเราก็เอาเฉพาะข้างบน มันก็จะใหญ่ มันก็จะใหญ่ อืม แล้วก็จะมีลูกเล็กอะที่แบบรสชาติดีๆอันนั้นก็เอานะคะ ก็เอา ถ้าเจอที่บอกว่าพุ่มที่มัน รสชาติดีก็จะเก็บพุ่มนั้นนะ ถึงจะเป็นลูกเล็กก็เถอะ อืม แต่เนี้ยเบลอเลย ใหญ่เกินเนี่ย ดูค่ะ โอ้ ใหญ่มากอะ เฮ้ เฮ้ ปะ ออกดีกว่า เดี๋ยวไปดูพี่สาวว่าได้เยอะหรือยัง ทุกคนบีได้ขนาดนี้แล้วอะ ดูค่ะ อันนี้คือถังกี่ลิตรเอ่ยหกกิโล ถังหกกิโล คือตอนนี้หนักมาก สุดมากเบลอเลยไปเดี๋ยวไปดูพี่สาว ว่าได้เยอะหรือยัง นู่นมีเก้าอี้นั่งอยู่นู่น Tullaan tänne. Tullaan, tullaan. Siellä mirva. โอ้โห อุ้ย อุ้ย ไอ้ก็อีสวยอะ ดูของพี่สาว พอกันกับของบี นะเล็กกว่าของบีหน่อยนึงเลย Huh. Näytä. Missä se pienempi marja?
Tuosta otin nyt vaan. No se oli täällä pohjalla, mutta,
Okei.
mutta nyt on tota, nyt on näitä vähän isompia.
Huhhuh.
Nää kyllä aika hyvän makuisia.
Eikö se ole? Mutta aika jännä kyllä vaikka samasta puskasta. Niin se toinen on aivan kirpeä, toinen on aivan makea.
Joo, niin on, niin on.
En ymmärrä. En ymmärrä.
En minäkään ymmärrä. Välillä tuntuu ihan, että otan tästä ihan samasta ja...
Mm. Oh.
Mm. Tässä on ollut aika makeita.
Hyvänen aika. Oh. Ei. Missä se on? Tosta. Kato. Mm. Kato. Ota vaan. Ota vaan. Mut en tiedä. Kannattaa maistaa ensin.
Onkohan näitä lauta?
<laughs> ต้องชิมก่อนเก็บทุกคน Onko hyvä?
Ei ole niin makea.
Ei. พี่สาว บอกไม่หวาน
Ei ole niin makea kuin tää.
ไม่หวานอ๋ออันนู้นหวานกว่า ชิม อืม
Tässä on aika makea.
No, huomenna vasta toimii hyvin.
Mm.
เบลอเลย ดูบีดูเอาเก้าอี้ไว้พี่สาวนั่ง เอาให้พี่สาวนั่งอ่านอนนี่นึด
Oi, oi, oi. Maistetaan ensin.
อยู่ พี่สาวบอกชิมก่อนนะ เนาะ
Mm.
โนนหรือปะเนาะนี่ไปบี
Ihan. Ihan ei.
ก็ตัว
Ja kaikista.
โอ้มันเต็มมันเยอะเกิน ทุกคน
Okei, mut ihan.
หมูพี่สาวบอกอร่อยอร่อยดูสินู่นเดี๋ยวเราจะเก็บเอาตอนแรกว่าจะเอา เก้าอี้มานั่ง
Musta tuntuu, että mun suukin ihan musta, kun <laughs>
เอเออีหันนี่เอเอ
Näistä ei vissiin kyllä mustu ihan samalla tavalla kuin noista.
ทุกคน ทุกคน <laughs> ไม่รอดต้องนั่งแล้วจ้าดู <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวดูจ้า อะไรเอ่ยคือการนั่งเก็บอืมอืมอร่อยนี่อร่อยอืมเก็บกินแต่ไปนะโอ้เออดูสิข้างหน้านี่เยอะมากเนี่ย
Me voidaan kohta lähteä kotiin.
โย
Tässä nyt jo.
ดูทุกคนใหญ่มากเลยพี่สาวบอกฉันก็พอน่าจะพอแล้วเลยไม่รู้จะเอาลูกไหนโอ้เกินไปนี่ทุกคนสองกิโลหกต้องลบอันนี้คือกิโลอันนี้คือเงินสามสิบเออ นี่ของบีไม่เต็มถังถังหก กิโล
Sitten ei mun tarvitse sulta lainatakaan.
อ่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์